มาครับวันนี้เราอยู่กันใน BloonsTD6 กันอีกเช่นเคยนะครับ เกม Tower Defense ที่ผมเล่นอยู่เป็นประจำณตอนนี้เลย เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูสายของ Desperado หรือว่าเจ้าคาวบอยลิงนั่นเอง ซึ่งสายที่ผมจะพาไปดูในวันนี้ก็คือสายผีทะเลทรายหรือคาวบอยจากนรกนั่นเอง เดี๋ยววันนี้ไปดูกันครับ Fz SHOP ครบเครื่องเรื่อง Roblox อยากได้ Robux จัดไป อยากได้ game pass จัดไป อยากนอนอ้วนนอนสบายตื่นมาก็เก่งเลย Fz SHOP รับจบเรื่องเลโก้ครับ znooze ฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม BloonsTD6 นั่นเองนะครับผมวันนี้ผมจะพาไปดูกับสายคาวบอยลูกซองนะนายอำเภอที่ตุยไปแล้วแล้วก็กลับกลายมาเป็นวิญญาณผีอย่างนี้นี่เอง เดี๋ยวไปดูกันครับสายนี้เนี่ยว่าจะเล่นอะไรเป็นยังไง ความสามารถของสายนี้คือมันใช้ลูกซองเนาะคือที่พิเศษพิเศษเลยก็คือมันสามารถที่จะยิงแล้วก็กระจายพวกกระสุนเนี่ยออกไปหลายๆนัดในทีเดียวนะครับ เพราะมันเป็นลูกซองนั่นเอง แต่สายนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเท่ มันก็เลยอยากให้ทุกคนมาดูนะครับว่าตอนที่มันระเบิดโมแอปเนี่ยมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับ โอเคครับเข้ามาในด่านเป็นที่เรียบร้อยนะ เราจะเอาไอ้ลิงลูกดอก กันไปก่อนนะกันในช่วงแรกนะครับ เราจะวางลิงลูกดอกประมาณตรงนี้เลย สายนี้เนี่ยเดสปาราโดสายนี้เนี่ยถ้าไม่ติดว่ามันเท่ทุกคน เล่นยากพูดตามตรง แต่มันเท่จริง ตอนมันเป่าระเบิดโมแอปมันยิงเปรี้ยงทีแบบว่าหายไปหมดเลยทั้งหน้าจอ คือถ้ามันเข้าระยะเมื่อไหร่มันจะหยิบลูกซองมาเป่าเลยนะ ไปเอาบินกินฟุตแบกไปก่อนครับช่วงแรก โอเค ผมได้ลิงหน้าไม้แบบ ใกล้จะสมบูรณ์1ตัวแหละ แล้วก็ น่าจะต้องปั๊มตังต่อยาวๆครับ แต่ก่อนอื่นด่านนี้เนี่ยมันจะมี ตะกั่วตรงนี้นะ ผมว่าผมจะต้องเอาตัวแบบเนี่ยตีไฟตรงนี้ก่อนนะ นักเวท เอาไฟมาละลายแบบลูกบอล พวกตะกั่วเหล็กก่อน แบบบอลลูนเหล็ก โอเคทุกคนได้ฟาร์มกล้วยหลังแรกมาแล้วครับ นี่เลย ฟาร์มกล้วยหลังแรก เอามาฟาร์มก่อน ข้อเสียของไอเดสปาราโดสายนี้มันคือมันยิงลูกตะกั่วไม่ได้นะทุกคนเนี่ยลูกเหล็กอะ่ะ นั่นแหละ มันเลยบอกไง ถ้าไม่เบียวไม่เล่นนะ นี่ไงเปิดแล้วนี่ไงมาละ แต่โมแอปมันจะมาละ ผมวางบนนี้ไปเลยแล้วกันนะ นี่ ก็อัพสายนักพเนจรโนแมด รอผู้บังคับใช้กฎหมายได้แล้วได้เป็นลูกซองแล้ว ผมจะให้เป็นสายกลางแล้วกัน เอาไว้ยิงแบบ critical นะครับ ปืนลูกซองมีโอกาสติด critical นะ นี่สายนี้เลย นี่มีโอกาสติด critical โอ้โห ดูดิ ยิงไปก่อน ยิงไปก่อน เคลียร์ไปก่อน โอเคเคลียร์ได้อยู่ นี่จะเห็นว่ามันมี2วงนะครับ คือปืนลูกซองกับปืนพกอะมันแยกกัน ซึ่งมันจะมี passive อย่างที่ผมบอกไปก็คือ passive อันนี้นักพเนจรนะ คือถ้าใครมันไม่ได้อยู่ในวงอ่ะมันจะยิงเร็วมากๆ แล้วก็ ถ้าใครแบบมันจะแยกกันอย่างนี้ อันนี้คือลูกซองระยะของลูกซอง อันนี้คือระยะของปืนพกนะครับ จะสังเกตได้ว่ามันสลับปืนตลอดเลย ตัวเนี้ยสลับปืนใช้ตลอด ปุ๊บกลายเป็นลูกซอง ปุ๊บอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งนี่คือความสามารถของสายล่างนะไอสายแบบลูกซองของเขาอะ คือถ้าผมอัพขั้นไอลิงอเวนเจอร์ได้เมื่อไหร่เนี่ย มันจะมีความสามารถคือสามารถที่จะยิงไอโมแอปไอที่บินบินอะถอยหลังได้ แต่เนี่ยข้อเสียของมันคือเห็นปะ มันไม่สามารถยิงอะไรอย่างนี้ได้ครับ ยิงพวกแบบลูกตะกั่วได้ค่อนข้างที่จะไม่ดีเอาซะเลย ถ้าผมจะเอา safe นะ ผมจะต้องวางลิงเวทมนต์ตรงนี้ นี่ โอ้โห มันเล่นกันแบบมุม map อย่างนี้เลยนะ นี่แล้วก็ตั้งกำแพงเพลิงอย่างนี้ ต้องยอมเสียเนี่ยนักพเนจรไปอันหนึ่งนี่จะสังเกตได้ว่ามันคูณ2เพราะว่ามันมีตัวอยู่ในระยะปืนพกมันก็จะยิงช้าลงนะครับ ผมบอกเลยนะผมใช้ลิงดูอิดเนี่ยมันแบกทุกตาแบบแบกแบบจริงจังแบกแบบไม่รู้จะแบกยังไง มาครับลิงอเวนเจอร์เหลือขั้นสุดท้ายแล้ว นี่ไงเมื่อกี้มันยิงถอยหลังนะ ดูทันไหม ค่อนข้างที่จะเร็วเลยอะไรเงี้ยเนี่ยปัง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 ไงถอยหลังวะเนี่ยมันแบบ Angel with a shotgun เลยอะAngel with a shot นี่นี่นี่ยิงถอยหลังหมด รอมันอัพตันอีกทีแล้วกัน มันยังรวมไม่ได้ขนาดนั้นนะเพื่อนๆ เพราะว่ามันยังไม่ขั้นสุดท้ายครับ เห็นไหมคือมันยิงทีละสองลำเลย ถ้ามันมาสองลำเนี่ยลองดูนี่ นี่ นี่นี่ เนี่ยแล้วกว่ามันจะอัพขั้นสุดท้ายได้อีกปาไปน่าจะ wave 70อะตกลงตานี้ดูอิดแบกอีกแล้ว เดี๋ยวผมต้องขายดูอิดทิ้งนะเงี้ย ไม่งั้นนะ ไม่ได้โชว์ นี่ทุกคนได้ละ wave 64นะโอ้โหทนมาผีทะเลทรายมาแล้วครับ กดอัพไปเลย ทีนี้ก็สบายโมแอปละโมแอปก็คือไม่ต้องคิดมากแล้วเนี่ยดูดิมันยิงลูก มันยิงทีเดียวทุกคนเดี๋ยวลองดูว่าถ้ามันมารัวๆเนี่ยผมต้องลบไอ้นี่แหละ เพราะว่า damage มันจะเวอร์ไปแล้ว นี่ ลบเลย แม่งคือ เดี๋ยวจะไม่ได้โชว์นะ นี่ไงปึ้ง ปึ้ง ปึ้ง เนี่ยดูมันยิงที ลูกซองเข้ามาในระยะปุ๊บนะเนี่ยถ้าเข้ามาระยะเนี่ยมันยัดเข้ามาเลยแล้วโดนหมดเลยดูดิโดนหมดเลย เคลียร์หมดทั้งแถว เคลียร์หมดเนี่ย <laughs> มันยิงกระจายไปโดนหมดเลยดูดิ มันมากเนี่ยตอนผมเล่นอ่ะมันยิงปังปังแล้วมันหายทั้งแถบเนี่ยแล้วโมแอปดูดิ เนี่ยโอ้โห โอ้โห <laughs> หายหมดเลย ผมอย่างชอบเลย คือมันเป็นตัวแบบเหมือนทำลายล้างกวาดล้างได้ดีนะ แต่ถ้าถามว่า เก่งหรือไม่ ไม่เก่งขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าเป็นตัวละครที่มันแบบทำลายล้างได้ดีมากๆ แต่ว่าเห็นไหมมันยังต้องเป็นตัวละครที่ต้องพึ่งอ่ะ การแบบ จัดการ แบบลูกตะกั่วใช้ไฟใช้กดจากคนอื่นอยู่อะไรเงี้ย แทนที่มันใช้ลูกซองนะ กลายเป็นว่าลูกซองมันยิงพวกแบบเนี่ยเซรามิกตะกั่วอะไรพวกนี้ไม่เข้า ระเบิดทีคือระเบิดทั้งแถว นี่แล้วอัพสายกลางนี่คือติดคริพอติดนี่โมแอบหาย คือโมแอบเป็นขี้เลยสายเนี้ย ถ้าอัพได้ขั้นสุดท้ายนะ ผมบอกเลยนะว่าโมแอบเนี่ยเละเป็นขี้ ผมจะเอาตัว buff มาให้มันแรงขึ้นนะครับ นี่ ตัวละครตัวนี้มันสามารถ buff ได้นะ ไม่รู้ถึงหรือเปล่า ไม่ถึงมั้งเนี่ย ไม่ถึงก็เพิ่มระยะไป เนี่ย buff ถึงละ ได้ buff ด้วย แล้วก็ได้ความสามารถ เพราะว่าไอลิงอัลชิมิสนี่มันจะมีความสามารถนี่ขว้างยาเป็นประโยชน์ให้ลิงอยู่ใกล้เคียงนะครับ ผมว่าปล่อยพวกเซรามิกให้มันร่วงไปข้างล่างดีกว่า คือตอนเล่นครั้งแรกนะ ดูแล้วมันแบบฟินมากอะ ตัวมันแบบยิงแล้วหาย ยิงแล้วหายเลย เนี่ยทุกคน มันหายพร้อมกันเลย ไอ้ลำใหญ่ๆอะ ผมเลยแบบเชี่ย แล้วความสามารถมันแบบอธิบายเข้าใจง่ายๆมากเลยนะ เดี๋ยวเราลองไปอ่านกัน พวกเขาบอกว่าเดสพาราโดโจมตีอย่างแรงเหมือนกับระเบิดเหมือง โอ้โห ระเบิดเลย ทีเดียวมันยิงทีระเบิดจริง นี่ดูดิ โอ้โห ไม่ว่าจะคาดเหล็กคาดอะไรมา มันยิงขี้แตกหมด คุณดูซอมจีนะเนี่ย อันนี้ผมแบบเปิดความเร็วปกติแหละ
ZOMG.
นี่ ปัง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  นี่ยังยิงถอยหลังด้วย ปัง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  ปังปัง หายเลยทีเดียว ฮ่าฮ่าเป็นไง แต่กว่ามันจะใช้งานได้ทุกคนเวฟแบบ 69 แบบ 65 66 ไปแล้วอะไรเงี้ย กว่ามันจะได้อัพ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยครับ สำหรับรายละเอียดบูนทีดีคาวบอยจากนรกเป็นไงบ้าง ตัวละครเก่งไม่เก่งยังไงก็ลองคอมเมนต์มาดูแล้วกัน คลิปวันนี้ไปแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย